เอา
ชื่อเสียง
พา
ชื่อเสียงจะใส่รัศมี
ตรงๆ กับเบสในเบสอยู่ในลูกนี่
แล้วของหนูอันนี้หนูเน้นอะไร
มาเขียนยันกับอาจารย์ไพโรจน์นะฮะ
หนูก็เน้นชื่อเสียงเลยตอนนั้นหนูยังไม่มีชื่อเสียง
เพราะว่าใหม่ๆนี่น้องเบสมาเขียนยันปั๊บนี่งาน นี่เข้าไม่ขาดเลยครับ ตอนนี้ตรงๆมาเขียนยันเป้าหมายครับ100,000 ตัวนะครับเสื้อ
เขาเขียนเรื่องชื่อเสียงเขาไม่ได้เขียนเรื่องความรัก
โอ้นี่ค้าขายได้โธ่ เขียนปุ๊บแล้วเสื้อแสนตัวเลย
เสื้อแสนตัว
ใช่ไหมตรง
ใช่ครับตอนนี้
เสื้อแสนตัว
ห้าแล้วนะครับพ่อ
50,000
500ครับ
เห็นเขาแฟนคลับเขาบอกว่ามาจองเสื้อหมดแล้วเหรอหมดแล้วรอล็อตต่อไป
หมดแล้วครับ เดี๋ยวทำล็อตต่อไปแล้วครับพ่อ
รอล็อตต่อไปนะครับไม่ได้โม้
ก็คือรอบไหนพ่อมาเจิมให้ก่อนพ่อได้ใส่คนแรกในรอบนั้นหมดเร็ว
ใช่นี่แฟนคลับเขามาบ่นกับพ่อว่าจองเสื้อตรงๆไม่ทัน
หนูจะมาเขียนใหม่ก็
นี่
เดี๋ยวรอบหน้าให้พ่อ
รอบหน้านะครับ
เขียนใหม่ก็ได้หรือ
เดี๋ยวให้พ่อ
พ่อเป็นฟรี
ว่าเอา
ประเดิมครับพ่อเจิม
เตอร์
ก็ได้ค่ะ
พ่อเป็นฟรีเตอร์
เพราะว่ายังไงก็เราก็
ไม่น่าเชื่อ 3 วันหมดเลยนะครับ
กราบไหว้บูชา
ไม่ได้โม้
อันนี้ก็ดี